สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามาชมต้นสักนะครับของสวนผมนะครับที่ ปลูกไว้นะครับที่คลิปแรกที่เคยลงไว้ว่าต้นเล็กๆผมตัดใบนะครับ มาณวันนี้ 4 เดือนนะครับ เป็นไงครับความสูงตอนนี้อยู่ที่ 136 เซนนะครับ นะจากการวัดเมื่อกี้พอดีผมใช้อยู่มือเดียวก็จะวัดให้ดูไม่ถนัดแต่เมื่อกี้ผมวัดนะครับ เคล็ดลับ นะครับเคล็ดลับของการปลูกต้นสักนะ คือช่วงแรกนะครับ ผมนะครับเดี๋ยวจะดูโคนนะครับช่วงแรกผมมีการตัดออกนะครับแต่บางท่านเขาก็บอกว่าอย่าไปตัดนะครับระวังเชื้อราอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะเกิดขึ้นแต่ผมตัดออกนะครับพอตัดปุ๊บแล้วเขาจะพุ่งดูรากดูโคนเขาครับ โคนเขานะ ก็นี่แหละครับประมาณ อีกก็ใหญ่นะครับใหญ่กว่านิ้วโป้ผมเยอะอยู่นะครับโคนแน่นปึกเลยนะครับ ผมตัดออกนะครับบางท่านเขาก็อาจจะบอกว่าระวังเชื้อรานะครับไม่แนะนำให้ตัดแต่ผมเนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมตัดนะครับพอตัดปุ๊บเขาจะพุ่งดีนะครับพอเขาพุ่งไปแล้วเนี่ยสักระยะหนึ่งเราดูนะครับ ถ้าลมมีนะครับมีลมนะครับเราก็ต้องใช้นะครับนี่คือเทคนิคเลยนะครับเทคนิคแบบง่ายๆเบสิกครับเวลาลมโยกมากๆมันจะทำให้เขาสูงช้านะครับนะนี่คือปัจจัยหลักเลยนะค้ำ นะครับช่วยเขานิดนึงนะครับแล้วก็ผูกไม่ให้เขาแกว่งแค่นั้นเองนะครับแล้วเขาจะพุ่งดีมากครับดูครับสูงดีมากนะครับนี่ง่ายๆครับ ปลูกสักก็ไม่มีอะไรนะครับผมไม่ได้ใช้ปุ๋ยก็มีขี้ควายนะครับขี้ควายแค่นั้นเองขี้ควายแห้งนะครับแล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราทำไว้นะครับ200 มิลลิลิตรนะครับต่อน้ำ10 ลิตรแล้วก็มาราดรดนะครับสักครึ่งบัวก็พอแล้ว นี่ครับเห็นไหม ครับของผมนี่จะมีรอยตัดหมดเลยนะครับรอยตัดหมดเลยนะครับนี่ครับผมจะตัดใบออกนะครับแต่พอเขาพุ่งดีแล้วนะครับพอเขาพุ่งดีแล้วต้นเขาต้องการสังเคราะห์แสงเยอะเราก็ปล่อยนะครับสัก 2-3 คู่นะครับ ปล่อยสัก 2-3 คู่ นะครับปล่อยไว้ดูครับใบงามไหมนี่ครับ นี่ครับเทคนิคการปลูกสักของผมไม่มีอะไรมากนะครับไม่มีอะไรมาก ก็จะมีหนอนนะครับเนี่ยหนอนน่ะหนอนมันจะมากินนะครับแล้วมันก็จะม้วนตัวอยู่ในใบเราก็ขี้ใบออกแล้วก็จับตัวมันทิ้งไปนะครับ ไม่มีอะไรมันเป็นหนอน เป็นหนอนเหมือนหนอนข้าวโพดหนอนอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาเขามากินใบอย่างเงี้ยครับแล้วเขาก็จะม้วนใบนะม้วนใบซ่อนตัว เราก็ดึงใบที่เขาซ่อนตัวนะ เอาไปทิ้งซะนะครับเขาก็จะหายไปนะครับไม่ต้องใช้ยานะครับไม่ได้ใช้ยาอะไรนะ สักเป็นไม้ที่ทนแล้งนะครับทั้งผมนี่งามมากนะผมเป็นสักทองนะครับ เห็นไหมครับ อัปเดตให้ดู นะครับตอนนี้เท่าหน้าอกผมแล้วนะครับ136 เซนนะครับนี่ครับจากพื้นนะ ครับก็ งามดีมากนะครับตอนนี้ก็ใช้แค่นะครับ ปุ๋ยคอกขี้ควายในเดือนละครั้งพอแล้วใส่น้อยๆครับห่างๆแล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับอาทิตย์ละ1หนนะครับ เห็นไหมครับ ก็แล้วแต่ท่านนะครับ ถ้าสูตรผมเนี่ยผมก็ ถ้าโตดีผมก็ตัด ตอนเล็กๆแต่ผมตัดนะครับ ผมตัดขึ้นมาตัดหมดเลยเห็นไหมครับ ให้ดูอีกรอบนะครับนะผมตัดหมดเลยนะครับ ผมตัด ใบเขาออกนะต้นเขาก็จะพุ่งนะครับ ต้นเขาก็จะพุ่งของผมนะ แล้วพอถ้าลมมันโยกเราก็มัดซะหน่อยแค่นั้นเองครับ ครับผมวันนี้ก็พามาชมต้นสักนะเทคนิคของผมเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนท่านใดที่ปลูกแล้วตัดแล้วมีปัญหาก็ไม่ต้องตัดก็ได้นะครับ แต่สำหรับของผมเนี่ย ผมตัดแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ พุ่งดีนะครับ ส่วนลมโยกแล้วก็ไม้ค้ำซะหน่อย เขาก็จะพุ่งสูง ตอนนี้แค่ 4 เดือนนะครับ136 เซนนะครับ ถ้า 8 เดือนเนี่ยผมว่าอยู่ประมาณ2 เมตรครึ่งได้นะครับ ปีหนึ่งของผมน่าจะได้ 3 เมตรนะครับนะคำนวณดูนะครับ ก็ลองดูครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ชอบฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ดูจนจบสวัสดีครับ